สวัสดีค่ะ มาถักหน้ากากต่อใน อี พี ที่ สาม กันนะคะ เริ่มแถวแรกแถวที่ ยี่สิบเอ็ด เราเลื่อนห่วงเหมือนเดิมนะคะ ห่วงแรก ตอนนี้นิดหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็เพออีกหนึ่งครั้ง สลับไปนิดนะคะ หนึ่งครั้ง กลับมาเพอหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะ knit through back loop นะคะ คือนิดด้านหลังห่วง หนึ่งครั้งค่ะ นิดต่ออีกห้าครั้งนะคะ แล้วตอนนี้เราจะกลับด้านห่วงก่อนค่ะ แล้วก็นิดด้านหน้านะคะ ต่อด้วยนิดอีกแปดครั้งค่ะ นิดตัว back loop อีกหนึ่งครั้งนะคะ นิดที่ด้านหลังห่วง เสร็จแล้วนิดต่ออีกห้าห่วงค่ะ กลับด้านไหมค่ะ แล้วนิดนะคะ เพอหนึ่งครั้งค่ะ สลับไปกลับไปนิดหนึ่งครั้ง กลับมาเพออีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็จะนิดอีกสองครั้งจบแถวค่ะ จบแถวที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ชิ้นงานจะออกมาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรากลับด้านต่อแถวที่ ยี่สิบสอง นะคะ ห่วงแรกเลื่อนห่วง แล้วก็นิดหนึ่งครั้ง สลับมาเพอหนึ่งครั้งค่ะ กลับไปนิดอีกหนึ่งครั้ง กลับมาเพออีกครั้งค่ะ แล้วก็กลับไปนิดอีกหนึ่งครั้ง จบช่วงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเพอยาวไปทั้งหมด ยี่สิบ ห่วงนะคะ ครบแล้วตอนนี้เหลืออยู่หกห่วงด้านซ้ายเราจะนิด สลับกับเพอไปค่ะ นิดหนึ่งครั้งก่อนนะคะ เพออีกหนึ่งครั้ง กลับไปนิดหนึ่งครั้งค่ะ เพอหนึ่งครั้ง นิดอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็จบแถวนี้ด้วยเพอค่ะ ตอนนี้จบแถวที่ยี่สิบสองแล้วนะคะ ขึ้นแถวที่ยี่สิบสามนะคะ ห่วงแรกเลื่อนห่วงค่ะ แล้วก็นิดหนึ่งครั้ง สลับมาเพอนะคะ กลับไปนิดอีกหนึ่งครั้ง กลับมาเพอค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนิดต่อไปยาวเลย ยี่สิบสอง ห่วงค่ะ ครบ ยี่สิบสอง ห่วงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเพอหนึ่งครั้ง สลับนิดค่ะ กลับไปเพอ เราจะจบแถวที่ ยี่สิบสาม ด้วยการนิดทั้งสองห่วงนะคะ ขึ้น ยี่สิบสี่ เลื่อนห่วงแรกเหมือนเดิม นิดหนึ่งครั้งค่ะ เพอหนึ่งครั้ง กลับไปนิดค่ะ สลับมาเพอ แล้วกลับไปนิดต่ออีกหนึ่งครั้ง ตอนนี้เราจะเพิ่มห่วงนะคะ yarn over หนึ่งห่วง เสร็จแล้วเพอต่ออีกหกครั้งค่ะ เพิ่มห่วงอีกหนึ่งห่วงค่ะ เสร็จแล้วเพอต่ออีกแปดห่วง ห้า นะคะ หก เจ็ด แล้วก็แปดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเพิ่มห่วงอีกหนึ่งห่วงค่ะ แล้วก็เพออีกหกครั้ง ค่ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มห่วงโดยการไม่ต้องพันไหมไปรอบไม้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนิดต่อ เราใช้วิธีปล่อยไหมมาด้านหน้าแล้วนิดได้เลยค่ะ มันจะเป็นการเพิ่มห่วงโดยอัตโนมัติตามที่เห็นในคลิปเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วต่อด้วยเพอหนึ่งครั้ง นิดหนึ่งครั้งค่ะ กลับไปเพอหนึ่งครั้ง กลับไปนิดอีกหนึ่งครั้ง จบแถวนี้ด้วยการเพอนะคะ จบแถวที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวเรากลับด้านต่อแถวที่ ยี่สิบห้า นะคะ เลื่อนห่วงแรกนะคะ นิดหนึ่งครั้ง กลับมาเพอหนึ่งครั้งค่ะ สลับกลับไปนิดอีกหนึ่งครั้งค่ะ สลับกลับมาเพออีกหนึ่งครั้ง สลับมานิดหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ purl to back loop นะคะ เอาไหมมาด้านหน้าก่อน แล้วก็แทงขึ้นจากด้านหลัง ตามในคลิปเลยนะคะ แทงขึ้นมาแล้วก็พลิกไม้มาด้านหน้าค่ะ พันไหม แล้วเอาไม้ขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะต่อนิดหกครั้งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ ต่อไปกลับด้านห่วงค่ะ กลับด้านห่วงเสร็จแล้วนิด ต่อด้วยนิดอีกแปดครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ ต่อ knit to back loop นะคะ นิดจากด้านหลังห่วงค่ะ เสร็จแล้วเตรียม knit อีกหกครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กลับด้านห่วงนะคะ เรากลับด้านห่วงก่อน แล้วก็เพอค่ะ เสร็จแล้ว knit หนึ่งครั้ง สลับมาเพอหนึ่งครั้ง กลับไป knit อีกหนึ่งครั้ง กลับมาเพออีกหนึ่งครั้งค่ะ แถวนี้เราจะจบด้วย knit สองห่วงนะคะ จบแถวที่ยี่สิบห้าค่ะ เริ่มแถวที่ยี่สิบหกค่ะ เลื่อนห่วงแรก knit หนึ่งครั้ง สลับกลับไปเพอค่ะ knit อีกหนึ่งครั้ง สลับกลับมาเพอ กลับไป knit อีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วตอนนี้เราจะเพอยาวไปทั้งหมดยี่สิบสี่ห่วงค่ะ หลังจากเสร็จยี่สิบสี่ห่วงแล้ว ตอนนี้เราจะต่อด้วย knit หนึ่งครั้ง กลับมาเพอหนึ่งครั้ง กลับไป knit อีกหนึ่งห่วง สลับมาเพอค่ะ สลับไป knit อีกหนึ่ง แล้วก็กลับมาเพออีกหนึ่งห่วงค่ะ เป็นห่วงสุดท้ายของแถวนี้ จบแถวที่ยี่สิบหกนะคะ แถวนี้เป็นแถวสุดท้ายที่จะมีการเพิ่มห่วง เดี๋ยวเราจะต่อแถวต่อไปที่เป็นช่วงกลางของตัว Mask นะคะ ซึ่งเราจะเริ่มต้นนับใหม่เลยเป็นแถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่หนึ่งนะคะ เลื่อนห่วงแรกค่ะ knit หนึ่งครั้ง สลับไปเพอหนึ่งครั้งค่ะ กลับมา knit อีกหนึ่งครั้ง กลับไปเพออีกหนึ่งครั้งค่ะ knit หนึ่งครั้งค่ะ สลับกลับมาเพออีกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะ knit ยาวไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ห่วงนะคะ เสร็จแล้วเราจะเพอกับ knit สลับกันนะคะ เพอหนึ่งค่ะ knit หนึ่ง กลับมาเพอหนึ่ง กลับไป knit อีกหนึ่งครั้ง กลับมา purl อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็จบแถวแรกนี้ด้วย knit สองครั้งนะคะ จบแถวแรกนะคะ ชิ้นงานจะออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเรากลับด้านต่อแถวที่สองค่ะ ขึ้นต้นแถวที่สองเลื่อนห่วงแรกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ knit กับ purl สลับกันไปค่ะ ทั้งหมดห้าห่วง ตอนนี้ knit นะคะ purl ค่ะ แล้วก็ต่อด้วย knit เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ purl ยาวไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ ห่วงค่ะ ครบ ยี่สิบสี่ ห่วงแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะกลับมา knit ค่ะ แล้วก็ purl ทำสลับไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้งหมด หก ห่วง ห่วงสุดท้ายของแถวที่สองนะคะ เป็น purl ค่ะ หนึ่งครั้ง เดี๋ยวเราจะทำซ้ำนะคะ แถวที่หนึ่งกับแถวที่สองไปเรื่อยๆ จนนับได้ทั้งหมด สิบสอง แถวค่ะ ต่อคลิปที่สี่เลยนะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ